คลิปที่หก เป็นเครือญาติที่เก่า คือบ่าวหลอยเหละ บางหม่องเขียนว่าหลอยเล่ บ่าวหลอยเหละหรือบ่าวหลอยเละ เมียชื่อว่าสาวกิ่ง มาจากบ้านพรรณานิคม สกลนคร จะได้ข่าวดีว่า บ้านคำหว้าอุดมสมบูรณ์ ตามสำนวนที่ว่า บ้านคำหว้าของกินมีอึดมีอยาก ยามฝนกินปลาแก้ง ยามแล้งกินปลาหนอง เดือนห้าเดือนหก ฝนตกลงมา กินหน่อห้าหน่อหวายแย้ เอ้อหน่อบาน ปลายตีนเตะเต่า โหเข้าส้นแล่น พาลาดล้ม คุบไข่นกยูง บ่าวหลอยเหละ เป็นคนที่หนึ่ง ในเจ็ดคน ที่ล้มขอขนานนามสกุลอุทรักษ์ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก รวมกับเครือญาติสาวอ่อนหัวต่อ บ่าวหลอยเหละกับสาวกิ่ง เป็นพ่อเสียงเหล่าได้ลูกคือ หนึ่ง เสียงเหล่า สอง สาวคำใหม่ สาม บ่าวโคตร สี่ บ่าวคำ ห้า สาวคำมี หก สาวจาวิน เจ็ด บ่าวทิดเสียน บ่าวเสียงเหล่า เป็นลูกตาหลอยเหละ กับสาวกิ่ง บ่าวเสียงเหล่าเอากับสาวบ้านสะงาวจังหวัดเลย ได้ลูกคือ หนึ่ง บ่าวหนู เป็นคนพิการ สอง สาวแก้ว มีครอบครัวอยู่บ้านสะงาว มีในประวัติ สาวคำใหม่ สาวคำใหม่เป็นลูกบ่าวหลอยเหละกับสาวกิ่งคนที่สอง สาวคำใหม่ เอากับบ่าวแดง ลูกตาเตง รายละเอียดขอให้เบิ่งคลิปสายสกุลพันธุโพ คลิปที่สอง บ่าวโคตร ลูกตาลอยเละกับสาวกิ่ง คนที่สาม บ่าวโคตรเอากับสาวเคย ได้ลูกคือ หนึ่ง สาวสอน สอง สาวไหม สาม สาวมอน สี่ สาวมิง ห้า สาวมอย หก สาวเตง เจ็ด บ่าวโกด แปด สาวสียอน เก้า บ่าวเสียงกลม บ่าวคำ เป็นลูกตาหลอยเหละกับสาวกิ่งคนที่สี่ บ่าวคำ เอากับสาวคำห้อย ได้ลูกคือ สาวโหดำปอ เป็นแม่ของบ่าวอ่อนสา รายละเอียดขอให้เบิ่งคลิปอุทรักษ์หนึ่ง ลูกบ่าวหลอยเหละ กับสาวกิ่งคนที่ห้าคือสาวคำมี สาวคำมีเอากับบ่าวแก้วได้ลูกคือหนึ่ง สาวโบลี สอง สาวบาง สาม บ่าวทิดอิน สี่ บ่าวทิดโอน สาวจาวิน สาวจาวินเป็นลูกบ่าวหลอยเหละ กับสาวกิ่งคนที่หก สาวจาวินเอากับบ่าวนิน ลูกตาเตง คนที่แปด นามสกุลพันธุโพ รายละเอียดขอให้เบิ่งที่สายสกุลพันธุโพสาม บ่าวทิดเสน บ่าวทิดเสนเป็นลูกตาหลอยเหละกับสาวกิ่งคนที่เจ็ด บ่าวทิดเสน เอากับสาวแพงตาได้ลูกคือหนึ่ง บ่าวศิลา เอากับสาวแจ่มเป็นพ่อเกง สอง สาววรรณาเอากับบ่าวทองชัยเป็นแม่หมอน สาม สาวอินตาเอากับบ่าวเทวบุตรเป็นแม่คอง สี่ สาวคำลา เอากับบ่าวเสียงทันเป็นแม่ใบ ห้า บ่าวเสียงอ่อน เอากับสาวยมหรือดำเป็นพ่อบัณฑิต หก สาวอิงเอากับบ่าวบอนหอยโมงมีในประวัติ เจ็ด สาวอินเอากับบ่าวแซมเป็นแม่อัน แปด สาวคำนางเอากับบ่าวเสียงบอมเป็นแม่ใบทอง คลิปสายสกุลอุทรักษ์คลิปที่หก สายบ่าวหลอยเหละขอจบลงส่ำนี้เสียก่อน ยังมีสายสกุลอุทรักษ์ที่ปนอยู่กับสายผู้หญิงหรือคู่สมรส ยังละคนมาเว้าให้ฟัง ขอขอบคุณที่กดติดตาม แชร์แบ่งปันให้ลูกให้หลานได้รู้จัก เบิ่งคลิปหลานจานไข่คนฮู้ปู่ตาเทวดา จะคำค้นว่าตามรอยฮอยผู้ไท หรือช่อง อาซีท่านรอง หลายคลิปอยู่ใด สวัสดี